แม่นแล้วค่ะเฮ็ดหน้าว่ามันป่นบูดแบบนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อยมาเฮ็ดงานวันเสาร์ค่ะ เดือนหนึ่งก็ต้องเข้าเฮ็ดงานสองเสาร์ค่ะ เสาร์ทีละครึ่งมื้อ เห็นหน้าข้อยปูดๆแบบนี้บ่แม่นว่าข้อยเครียดนำงานเดะข้อยหิวข้าว มื้อเช้าก็บ่ได้กินข้าวเพราะว่าตื่นสวยก็หลังจากเที่ยงปุ๊บออดดังข้อยก็เลยได้เวลาเลิกงาน จากนั้นเราก็เลยว่าเราจะไปไหว้พระข้อยอยู่บางนาข้อยก็มาตั้งแต่วัดนี้ล่ะเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเราบ่แม่นดอกข้อยมาขอเลข
พร
<laughs> ความจริงแล้วก็มาไหว้พระนั่นล่ะแต่ว่าก็อยากได้เลขนำพอแต่มาฮอดวัดแล้วก็เฮาก็มาบูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนเฮาสิไปไหว้พระข้างใน เพิ่นก็จัดสถานที่งามงามลืมบอกตัววัดหลวงพ่อโตเพิ่นอยู่สมุทรปราการเด้อ เพิ่นจะอยู่วัดบางพลีใหญ่ใน ส่วนมากเสาร์อาทิตย์คนจะมาหลายเป็นพิเศษ ปะบัดที่นี่ขอสิพามุเจ้าไปไหว้พระนำกันเด้อพรบ่บ่ขอเลข
ขอ
<laughs> พอตาฮอดทางเข้าประตูวัดเพิ่นก็จะมีหม่องให้ฝากรองเท้าเฮาก็บริจาคได้ตามศรัทธาแต่ว่าฝากแล้วแล้วอย่าลืมมาเอาคืนเด้อเพิ่นสิเอาไปอ้อยไฟเด้ <laughs> บางคนก็อาจสิสงสัยว่า เอ้า เจ้าคือเข้าวัดได้ เอ้า เขาได้แต่เนาะมันมีประตู <laughs> บ่แม่นเจ้าเคยได้ยินบ่วัดก็เข้าเหล้าก็กินนั่นน่ะเนาะใช้ชีวิตให้มันสมดุลตัวเนาะทำดีแล้วเราก็ทำชั่วบ้าง เอ้ย ทำชั่วแล้วเราก็ทำดีบ้าง ถึงเราจะหวังให้ถึงลอตเตอรี่ก็ตาม พ่อสิฮอดคิวอีนี่หลวงพ่อเพิ่นก็สิว่าข้าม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 อีนี่ไปก่อนข้ามอีนี่ไปก่อน <laughs> ต่อมาข้อยก็มาทำบุญคล้องกระดิ่งซึ่งข้อยหาหม่องคล้องบ่ได้ข้อยพยายามข้อยบ่อยากคล้องนำหมู่มันก็บ่มีหม่องว่างสุดท้ายก็ได้คล้องนำหมู่พี่น้อง <laughs> บาดนี้มาเบิ่งข้อยตีฆ้องเด้อจะว่าข้อยเป็นตาดังอยู่บ่ นั่นเจ้าเห็นบ่บ่คาดหวังก็บ่ผิดหวังปานใดฝีมือการตีของข้อย เลยไปแวะตลาดน้ำก่อนสิเมือ
กินหยังน่ะ กินหยัง
ขนมจีบ
ขนมจีบ
ผม
ไปเบิ่งแหน่ขนมจีบเบิ่งขนมจีบแหน่จักบาทนี่สามสิบบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่
สามสิบ
สามสิบบาท ได้เกือบเต็มหลายแฮงรสชาติเป็นจั่งใด
อร่อย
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 เออ
ขนมจีบ
อืมมันมีขน ถ้าเคยป้อนคนอื่นแบบนี้ปะ
พอแล้ว ชิ้นหนึ่งพอแล้ว
โอ้ย
อ่ะสองชิ้นพอแล้ว
ยำกับพ่อหรือบ่รู้
ให้กินได้แค่เนี้ย
เธอเคยป้อนคนอื่นแบบนี้ปะ
ป้อน
ป้อนพะ
สาว
สาวทั้งเลยอ่ะ ฮะ
เบิ่งคลิปจบแล้วก็กลับมาตอบฉันแหน่เด้อ